แผนการจัดการเรียนรู้ที่ 8 เรื่อง ผลบวกจำนวนสามจำนวนที่มีผลบวกไม่เกิน 1,000 ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 โรงเรียนชัยชุมพลวิทยา โดยการจัดการเรียนรู้แบบร่วมมือเทคนิค TGT
สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะวันนี้เป็นยังไงกันบ้างคะ สบายดีกันไหมเอ่ย สบายดีเนาะ สัปดาห์ที่แล้วเราเรียนเรื่องอะไรกันนะคะ การบวกจำนวนนับที่อะไร มีการโพสต์ถูกต้อง ในชั่วโมงนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนเรื่องการบวกจำนวนนับที่มี 3 จำนวนนะคะ โอเคไหม โอเคไหมคะ โอเค อันดับแรกคุณครูจะแบ่งกลุ่มค่ะ กลุ่มเดิมเราเลย กลุ่มละกี่คนลูก
4 คน
ใช่ กลุ่มละ 4 คนนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะแบ่งกลุ่มเลยนะ โอเคค่ะ ต่อไปก็จะเป็นการแจกใบความรู้นะคะ คุณครูจะแจกใบความรู้ให้แต่ละกลุ่มนะคะ ช่วยกันศึกษาดู การบวกจำนวนนับ 3 จำนวนที่มีผลบวกไม่เกิน 1,000 นะคะ ว่ามันเป็นยังไง โอเคเนาะเดี๋ยวคุณครูจะแจกกลุ่ม กลุ่มแรกคือกลุ่มอะไรคะ ขนมเปียกปูนก่อนค่ะ กลุ่มที่ 2 ชื่อกลุ่มว่าวงกลมมาแจกกลุ่มวงกลม แล้วก็กลุ่มที่ 3 ชื่อกลุ่มว่าสี่เหลี่ยมค่ะโอเค กลุ่มสุดท้ายชื่อกลุ่มว่าคางหมูนะคะ ให้นักเรียนทุกคนช่วยกันศึกษาดูนะคะว่ามันเป็นยังไง มันทำยังไงนะการบวก 3 จำนวนนะคะลูก ดูช่วยกันนะคะ
354
ต่อไปนะคะจะเป็นการยกตัวอย่าง คุณครูจะยกตัวอย่างการบวกจำนวนนับ 3 จำนวนที่ผลบวกไม่เกิน 1,000 ดูสิมันจะเป็นยังไง เอาตัวอย่างแรก 218 บวก 525 บวก 123 ลำดับแรกเราจะเอา หลักไหนบวกกันก่อนคะ
หลักหน่วยค่ะ
หลักหน่วยเก่งมากลูก หลักหน่วยเราจะเอา2ตัวแรกก่อนใช่ไหมคะ หลักหน่วย2ตัวแรกก่อนคือเลขอะไรลูก
ค่ะ 8 บวก
8 บวก
5
5 เก่งมาก8บวก5ทำยังไงคะ
8
เอาอะไรลูก เอาอะไรไว้ในใจ เอา8ไว้ในใจยกขึ้นมา
5
5 นิ้ว 8 แล้ว 9 10 11 12 13 เก่งมากอ่ะได้ 13 แล้วเก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อนแล้วทำยังไงต่อคะ
3
ไปบวกกับ 3 เก่งมากค่ะ 13บวก3ทำยังไงลูก เอา 13 ไว้ในใจเหมือนเดิม แล้วยกขึ้นมากี่นิ้ว 3 นิ้ว 13 แล้ว 14 15 16 16 ค่ะ ทำยังไงลูก ใส่เลข 6 ตรงหลัก
หน่วย
หน่วยดีเลย แล้วก็ทำยังไงคะ
โอ้
ทดเลข 1 ตรงหลัก
4
10ค่ะเก่งจังเลยอ่ะต่อมาลูก เรามาบวกหลัก 10 กัน หลัก 10 มีเลขอะไรบ้าง 1 2 แล้วก็ 2 ใช่ไหมคะ เราจะเอา 2 ตัวแรกบวกกันก่อนค่ะ1บวก2ก่อน1บวก2ได้
3
3 3ไปบวกกับอีก2ค่ะ3บวก2ได้
5
5 5 เสร็จแล้วปุ๊บบวกตัวทด1เป็น
6
6 เก่งค่ะเก่งมาก ต่อมาค่ะหลักสุดท้ายคือหลักร้อย หลักร้อยมีเลขไหนบ้างคะ2 5 แล้วก็1เราจะทำยังไงกันก่อน2บวก5ก่อนใช่ไหมคะ2บวก5ได้
4
7 7บวกอีก1เป็น
8
8ค่ะเก่งจังเลย สรุปข้อนี้ตอบเท่าไหร่คะ
8
866อ่ะปรบมือให้ตัวเอง เก่งทุกคนเลยค่ะ เมื่อกี้คุณครูก็พาทำตัวอย่างพาดูตัวอย่างไปแล้วใช่ไหมคะ นักเรียนพอจะเข้าใจไหมเอ่ย พอจะเข้าใจใช่ไหมลูก ต่อมาคุณครูจะให้นักเรียนทุกคนเล่นเกมกันค่ะ โดยมีชื่อเกมว่าทายซิตอบอะไรเอ่ยนะคะอ่ะโดยมีกติกาอยู่ว่า คุณครูจะเขียนตัวเลขคุณครูจะติดบัตรคำตัวเลขบนหน้ากระดานแบบนี้นะคะ แล้วก็จะให้นักเรียนแต่ละกลุ่ม ตัวแทนของแต่ละกลุ่มออกมาตอบ โดยที่คุณครูจะเป็นคนสุ่มนะคะ จะสุ่มตัวแทนของแต่ละกลุ่มนะคะ ออกมาเขียนคำตอบบนหน้ากระดานเลย ถ้าใครตอบถูกจะได้2คะแนน ถ้าตอบถูกลำดับถัดมาจะได้1คะแนน ถ้าตอบไม่ถูกเลยก็จะได้0คะแนนนะคะเดี๋ยวคุณครูจะเริ่มเลยนะคะ โดยที่กลุ่มที่1คุณครูจะขอเลือกเด็กหญิงมะเหมี่ยวค่ะมะเหมี่ยวมะเหมี่ยวมะเหมี่ยวเชิญออกมาเลยค่ะ เชิญออกมาเลย เชิญออกยืนประจำจุดกลุ่มหนึ่งอยู่นี่อยู่นี่ กลุ่มที่2ให้เด็กหญิงไม้เด็กหญิงไม้เด็กหญิงไม้ ให้เด็กหญิงไม้มาเด็กหญิงไม้
ไปยังมัม
เด็กหญิงไม้
ได้
ยืนตรงนี้นะคะ กลุ่มที่3ให้ เด็กหญิงแพรวา เด็กหญิงแพรวาออกมาเลยลูก เด็กหญิงแพรวาออกมาค่ะ เด็กหญิงแพรวามานี่ลูกมายืนตรงนี้ค่ะ ต่อมาค่ะ กลุ่มสุดท้ายกลุ่มคางหมูให้เด็กหญิงอันดาเชิญเลยลูกอันดา อันดาเชิญเลย ยืนประจำจุดเลยค่ะ โอเคค่ะ คุณครูก็ได้สุ่มตัวแทนของแต่ละกลุ่มมาแล้วนะคะ ต่อไปคุณครูจะให้ นักเรียนที่เป็นตัวแทนของแต่ละกลุ่มเนี่ยเขียนคำตอบลงในจุดที่คุณครูกำหนดไว้ให้ ถ้าใครทำเสร็จแล้วให้เดินเอาปากกามาคืนคุณครู ถ้าใครคืนคนแรกแล้วทำถูกก็จะได้2คะแนน ถ้าคนที่2ทำถูกก็จะได้1คะแนน คนที่3ทำถูกอีกก็จะได้1คะแนนนะคะ หรือคนที่4ทำถูก1คะแนนเหมือนกัน แต่ถ้าใครทำไม่ถูกเลยจะได้กี่คะแนนคะ0คะแนนเลยใช่ค่ะเดี๋ยวคุณครูจะให้สัญญาณนะคะ1 2 3เขียนเลยค่ะ เขียนคำตอบเลยลูก เขียนคำตอบเลยอย่าลอกกันนะคะ อย่าลอกกันนะ ได้เท่าไหร่เนาะได้เท่าไหร่เนาะโอเคอ่ะกลุ่มที่เท่าไหร่คะ กลุ่มที่2ชื่อกลุ่มว่า วงกลมวงกลมนั่งที่วงกลมส่งก่อนนะคะ ต่อมากลุ่มที่3มาเชิญเลยค่ะ กลุ่มที่3กลุ่มที่1ค่ะโอเคแล้วกลุ่มที่4โอเคค่ะนั่งที่เลยลูกปรบมือให้เพื่อนตัวแทนกลุ่มหน่อยเก่งมากๆเลยดูซิเพื่อนๆทุกคนของแต่ละกลุ่มก็ ตอบคำตอบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต่อไปคุณครูจะเฉลยดูซิว่ากลุ่มไหนจะได้คะแนนไปบ้างนะคะดูลำดับแรกลูกลำดับแรกจะเอาหลักไหนบวกกันก่อนคะหลัก ไหนลูก หลักหน่วยหลักหน่วยซึ่งมีเลขไหนบ้างคะเลข8เลข1แล้วก็3เราจะเอา2ตัวแรกบวกกันก่อนเนาะ2ตัวแรกคือ8บวก1ได้เท่าไหร่คะ8บวก1ได้9ได้9แล้วทำยังไงต่อลูก
เอามา
เอามาบวกกับ3เก่งมาก9บวก3ทำยังไงเอา9ไว้ในใจเอา9ไว้ในใจยกขึ้นมา3นิ้ว9แล้ว10 11 12อ่ะ12ต้องใส่เลขไหนคะ ใส่เลข2ตรงหลัก หน่วยค่ะต่อมาใส่เลข2ทดเลข1ทดเลข1ตรงหลัก10เก่งค่ะเก่งมากต่อมาลูกเอาหลัก10หลัก10มีเลขไหนบ้างคะ หลัก10มี1 2แล้วก็2ใช่ไหมคะ1บวก2ได้
1 บวก 2
ได้3ลูก3บวกไปอีก2ได้เท่าไหร่คะ ได้5 5บวกตัวทดด้วยลูกอย่าลืมเป็น6ค่ะ ต่อมาหลักสุดท้ายคือหลัก ร้อยหลักร้อยมีเลขไหนบ้างคะหลักร้อย
2 5 1
2 5 1เราจะเอาเลขไหนบวกกันก่อน
2
2บวก5ต่อมา ได้เท่าไหร่คะ2บวก5ได้7ได้7บวกไปอีก
8
ไหมบวกอะไรอีกบวกเล อะไรนี่
หนึ่ง
บวกเลขหนึ่งลูกบวกเลขหนึ่งบวกเลขหนึ่งไปเท่าไหร่7บวก 1ได้
แป ด
8เก่งมากโอเคแสดงว่าข้อนี้ตอบเท่าไหร่คะ
862
862กลุ่มที่1ถูกไหม
ถู
ถูกต้องกลุ่มที่2ล่ะลูก
ก ถูก
ถูกต้องกลุ่มที่3ล่ะคะ
ถูกค่ะ
ถูกกลุ่มที่4ล่ะลูก
ไม่
กลุ่มที่4ไม่ถูกไม่เป็นไรกลุ่มที่ส่งมาก่อนคือ
เลข ค่ะ
กลุ่มที่ส่งมาก่อนคือกลุ่ม2ค่ะได้2คะแนนไปเลยกลุ่มต่อมา กลุ่มที่3นะคะกลุ่มที่3ได้1คะแนนกลุ่มที่1ก็ได้1คะแนนและกลุ่มสุดท้ายกลุ่มที่4ได้0คะแนนนะคะไม่เป็นไรเดี๋ยวรอบถัดไปนะคะก็จะมีอีก โอเคค่ะเมื่อกี้นะคะเราก็ได้เล่นเกมการแข่งขันไปแล้วเนาะต่อมาคุณครูจะประกาศผลรางวัลค่ะประกาศผลรางวัลแล้วก็จะมอบของรางวัลให้กับกลุ่มที่ ชนะเลิศนะคะแล้วก็จะมีของรางวัลให้เล็กๆน้อยๆกับกลุ่มที่ได้ที่2 3 4ด้วยนะคะอ่ะกลุ่มที่ได้ที่1ก็คือกลุ่มอะไรคะ ได้แก่กลุ่มวงกลมเก่งมากปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ วงกลมเดี๋ยวขอเชิญตัวแทนขอเชิญน้องไมค์ค่ะน้องไมค์ออกมาเลยลูกน้องไมค์ออกมารับรางวัลนะคะ มานี่เลยค่ะ ค่ะ ต่อมาค่ะไปนั่งที่เลยลูกเชิญค่ะต่อมากลุ่มที่ได้ที่2คือกลุ่มอะไรคะได้ที่2สี่เหลี่ยมมาเก่งมากปรบมือให้เพื่อนหน่อยได้ที่2นะคะสี่เหลี่ยมค่ะเชิญเด็กหญิงแพรวาค่ะ ออกมาเลยลูก เก่งมากเลยนะคะ นี่ค่ะ นั่งที่เลยลูก ต่อมาค่ะกลุ่มที่ได้ที่3คือกลุ่มขนมอะไร
อย่า
ขนมเปียกปูนเชิญเด็กหญิงมะเหมี่ยวเลยค่ะมะเหมี่ยว เก่งมากค่ะ
เอ้าไม่
ต่อมาค่ะกลุ่มที่ได้ที่4คือกลุ่มอะไรนะคะ คางหมูไม่เป็นไรนะคะรอบหน้าเราจะได้ที่1ค่ะอาเชิญมารับของรางวัลเลยลูกเป็นรางวัลปลอบใจนะคะ อันดาเชิญค่ะโอเคค่ะนั่งที่เลยลูกทุกคนเก่งกันมากเลยนะคะป.2 หากว่าเรากำลังสบายจงปรบมือพัน หากว่าเรากำลังสบายจงปรบมือพัน หากว่าเรากำลังมีสุขโปรดจงทุกได้ใดทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเราจงปรบมือพัน หากว่าเรากำลังสบายจงนั่งให้เรียบร้อยค่ะ อ้าวโอเค น่ารักมากทุกคนเลยค่ะ วันนี้เราเรียนเรื่องอะไรกันนะคะนักเรียน การบวกจำนวนที่มี
ไป สาม
3จำนวนค่ะใช่แล้ว
ที่มีการทด
ที่มีการทดด้วยใช่ค่ะมันยากไหมลูกยากไหมคะ
โบค่ะ
บอคะโอ้ไม่ยากเลยใช่ไหมลูก แสดงว่าทุกคนเข้าใจในการบวกเรียบร้อยถ้าคุณครูจะมีใบงานให้ทำเป็นการบ้านจะทำได้ไหมนะ
เรียนเอามา
ทำได้ไหมลูก
ได้
ทำได้เดี๋ยวคุณครูจะแจกนะ ใบงานให้นักเรียนแสดงวิธีทำและหาคำตอบให้ถูกต้อง นี่เลยนะคะ มีทั้งหมด 10 ข้อ เดี๋ยวในชั่วโมงถัดไปค่อยมาส่งคุณครูโอเคนะคะเดี๋ยวคุณครูจะแจกใบงานไปก่อนเนาะ แจกใบงานก่อนนะคะ เราก็ได้เรียนรู้การบวกจำนวน3จำนวนที่มีตัวทดไปแล้วใช่ไหมลูก แสดงว่าทุกคนเข้าใจ คุณครูก็เลยแจกใบงานไปแล้วให้ทำเป็นการบ้านทั้งหมด 10 ข้อด้วยกันนะคะ ในวันนี้นะคะเราก็มีการทั้งการบวก ที่มี3จำนวนที่มีตัวทดด้วย อาจจะเยอะไปนิดนึงแต่ว่าทุกคนเข้าใจไหมคะ ทุกคนเข้าใจไหมลูกเข้าใจในเนื้อหาไหมคะ เข้าใจ เพราะว่าปสอนของเราเก่งมากอยู่แล้วนะคะ ในสัปดาห์ถัดไปในชั่วโมงต่อไปนะคะ ก็จะมาเจอกันในหัวข้อถัดไปอีก แล้วก็ต้องมีอะไรมาส่งคุณครูคะ
การบ้าน
มีการบ้านมาส่งคุณครูด้วยเก่งมากค่ะ สำหรับวันนี้ก็น่าจะมีแค่นี้นะลูกเนาะหัวหน้าเชิญหัวหน้าบอกทำความเคารพเลยลูก
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพขอบคุณค่ะคุณครู
โอเคค่ะขอบคุณนักเรียนทุกคนค่ะ
ดิฉัน นางสาว Rodsukhon Anantao ครูผู้สอนรายวิชาคณิตศาสตร์ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 โรงเรียนชัยชุมพลวิทยา ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังค่ะ